สวัสดีครับตัวนี้ครับเป็นดีเซลบรรทุกของครับนี่ครับดูเครื่องครับ ดีเซลแท็กยางใหญ่ครับนี่เครื่องเป็น เอ่อ อิซูซุครับดีเซลสามสูบเก่าญี่ปุ่นครับ สาม เค ซี ครับ นี่ครับอ้าวทดสอบรีวิวให้ดูครับดูความแรงครับสตาร์ทง่ายครับไม่มีควันไม่มีไอครับ ครับนิ่มๆ ครับรถดีครับเก่าญี่ปุ่นครับแท็กครับ ลุยได้ครับที่เลนที่อะไรครับลุยสบายเลยครับ แท็กยางครับบรรทุกนี่สามสี่ตันนี่สบายสบายครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาครับคันนี้ครับมีเบาะมีอะไรให้ครบนะครับนี่อันนี้บรรทุกนี่ประมาณตันหนึ่งแล้วนะนี่นิ่มๆเลย ลุยกระจุยครับคันนี้หน้ากว้างนี่สองเมตรนะครับ ใหญ่มากครับคันนี้คันเบลเลอร์เลย นะครับชอบก็ทักมา